ทีนี้สถานีวิทยุครับ
โทรทัศน์
เออทีนี้สถานีโทรทัศน์ต่อไป ฟังข่าวใน พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาวิทยมวัตยานวาน ข่าวนี้จะมารายงานให้ท่านได้ทราบ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับข่าวเอ่อเรื่องพยากรณ์อากาศ ตอนนี้ทะเลอ่าวไทยคลื่นลมแรงสูงถึงสูงมาก
เยี่ยมนั่นเนี่ย
ปลายเปล่า
อ๋อ
ขอให้ชาวเรืองดเอาเรือออกจากฝั่งไปล่าสัตว์ในเขตป่าสงวนจบ
มาประกาศตายายเลย ไอ้แม่รู้
ป่าไม่ไหวนะกูจัดเวรนะ
เยี่ยมฝ่าไว้ การประกาศตั้งสถานีกาไกวกาเลยตรงไอ้พรมตรงนั้น
โอ้ตาด้วยกับกับประกาศ ปุ่ม ได้ใจให้เลย
เราคนกันยิงตรง
โอ้ตาด้วยกับ
พันครึ่งพันก็พอ
อ๋อพันครึ่งพันกับขอบคุณห้าร้อยบาทนะครับเอาเลยผมลาก่อนครับใช่
ว่าพันหนึ่งกับครึ่งพันนั้น
พันห้า ตายโอ้บาบา รูปีเลยแล้วไงลูกว่างอันตรงประเด็น มัวตุกจิ้งกูแหละแหละเบลอเป็น เราเองก็มัวมันก็บาขึ้นมาเปื้อ รวยตั้มปลื้อ ให้แกเดินทางไปซื้อมากกว่าใจกันเหลาจริง ให้เดินทางไปซื้อ โอ้ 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 มาน้อยนำลูกโรงเรียนโอ้ มากันเป็นยาเจ้าหน้า โกรธในไรถึงกูเกลียดด้วย คนเราเป็นเด็กต้องรู้จัก เชื่อฟังพ่อแม่มั้งไอ้นี่เราไตโลกใหญ่พันนี้เราเกิดกับยามปีน้อย เกิดยามก็เหลือกร้านอาหารว่าพลือไม่รู้ ว่าเกิดยามแล้วก็ไม่รู้ แล้วเราไม่พันเคยพุทธจริงกูไม่แจกไรจบเด็กจะไม่นี่ไงมันเด็กหลุนจู้ไอ้นางกวัดก้าวสมจานอยู่กับอย่างเร็ว เด็กทุกวันนี้มันต้องรู้ เด็กจะไม่นี่ถึงไม่ใจธรรมดาเออ เด็กจะไม่นี่ต้องตันจะไม่
อัน
เออข้าวว่างต้องกินชาเวนเส้นเป็น แล้วก็สั่งชาเวนเส้น ให้ร้อยชาเวนเส้นไอ้จังครีม ชาเวนเส้นเออแม่ไปสั่งชาเวนเส้นแม่อยู่บ้านหลอกกี่เส้นอยู่ไม่กิน ไอ้นั่นการนิยมไม่ใจรุนจู้แต่ขึ้นว่าอยู่ จะไม่นี่ก็ตันจะไม่ปิด จริงก็ตันจะไม่เป้ กูมากูจบ ทำเด็กอยู่ไม่นี่กูตื้อว่ามาตัน ทำแล้วมัน รวดเร็วตันเหตุการณ์จริงไม่ปักแก่ไม่ปักจ้า ที่นี่มึงเอ็นดูแม่มั่งเลยลูกหน้ามาลี แม่เองก็ยิงลำบากอยากจน ที่นี่ยายคนก็นินทาได้ว่าเออมันยายแก่อันไม่จ้อนลูก มึงนี่สร้างความเดือดร้อนเล่นคนใจล่อล่อไม่ได้โดด เหมือนกบปอบน้อง จะรำคาญกูเตะตำปลือ มึงไปไหนแล้ววันนี้แกก้าวมาแหลกเจ้า ดับป้าดับป้อนก็แหลกว่าลุง ที่ไปไหนแล้วว่าเอ็นปากเป่าเครื่องสำอางได้มาปลอมมือ ไม่ได้ตาอุทัยทิพย์ใจออกจากบ้านน้อยเบอร์นี้ จริงเออกูแต่แรกไปเจออุทัยทิพย์ให้แม่แกใจยาใจน้ำกินแกอ้อย กูใจบอกโต๊ะไปตึงกว่าเจ้าด้านกับเอาน้ำมันกังกอกขวดนึง ใช่นึกว่าอุทัยเทวีนะ <laughs> อันผลในโจกัน ให้รำการถูกจริงเฮ้อเวทนากูไม่เตะปึงป้าปลื้มมึงเลยอีปึงอีไอ้แม่ได้ปึงเด้อ ตัวเองอะยังเอาไม่รอดลำบาก มีไปไหนแล้วอะโลกิมาลี มึงเอ็นดูแม่มึงมั้งไอ้ตานุ่งผีมึงไอ้จูปาบ ให้ลำบากอยากจน หนูไอ้จูปาบผีมึงไปโยวัดไปโยวัดหลังตีข้าวก็ไม่ได้กินบางเบอร์ตาปอดล่วงจันเม็ดก็ไม่ได้กิน ไปโยวัดตะมานปาตนาจันแกไอ้ตังมั่งพอได้จ้องแม่จ้องน้อง ไอ้ดีได้มาเม็ดกับเม็ดกับมึงอันนี้ไปเจอลิบมั่งเจอไอ้นู่มั่งไอ้นี่มั่ง ฮันเรียกว่าป้าเบี้ยกูจ้องรอยไปเจอครีมได้มากุบ เออและจ้องรอยเจอครีมมาแล้วไปลักตายจ้าเหล่าจ้ามรอยเหล่าไปเจอเปงตาแล้วไม่ตื่นให้รอยรับนะ โอ้ รับเออจัดเวทนา จัดยืนกว้างแหนงไงนะ ยืนกว้างแหนงไงนะ รำคาญ
ไอ้เหลก็ไม่รู้แม่บ้าจะตายอ่ะ พูดอะไรรำคาญลูกจะไปไหนมันเกี่ยวอะไรกับแม่ด้วยล่ะ
อะไรดูกูเกลียดตรงนั้น กูเกลียดไอ้พี่นะ โรตาใหญ่ไร แล้วไม่ไปไหน
ทำไมล่ะ กูนี้หนูมีน้ำกับผู้ชายอ่ะ ก็จะไปเที่ยว
แต่มึงรอมาหรอกว่าไปกับคนใจมันอันตราย
ไม่ไปกลัวอะไรลงบ้าๆหรอ
เออเด็กไรเลยจะยังเลยยังจะยังเกี้ยวมัน ไม่ปักรัดมันก็ไปเปื้อนไอ้หน่วยกำยอนได้จูน ไม่ลูกกูกูไม่เกี่ยวกับป้าดิ กูไม่จะกู จะจะตามจะจะว่ามอะไรกูไม่เกี่ยวเลย ลูกมึงเออกูไม่เกี่ยวเลยแต่จำไปตายใหญ่น้อย จริง มึงอย่าไปหรอกเอ็นดูแม่นุกคนก็นินทากันตั้งบ้านแล้ว
ทำไม คือจะมีนินทาพวกปากปลาร้ามันพูดได้ทั้งวันเลยคนแบบนั้นอะ ดีฉันจะไปอะแม่
บ้ามเลยไปคลุกอยู่แต่กับผู้ชาย แต่ผู้ชายได้ว่าโก้งมือ เพื่อเห็นไปคลุกกันอยู่ <coughs> หน่วยคำเปือกันเลยกูแหล่แหล่ รำคาญก็เปือแล้วจริงแต่ทำปลื้อ ไอ้ปลีนั่นก็ย้อนเลยกับเด็กกัน จาดกูไม่แจกแต่โต๊ะถูกกันโลกกูกันก่อน รู้แล้วว่ากูตาไม่ไกลเอ็นพอแก่แก่ ป้าไม้กินตายายเคยเคยต้มวะเปรี้ยวแก่ตายองไอ้รอยมกจมเน่ามึงอืม มกต้มเน่ามาเออกูว่าใกล้ๆต้ม ทำกูว่าใจเปรี้ยวว่าลูกกวางก็ยำ กินกินกุ้มกุ้มใจก้มมาหน่อยกวางก็ใจเจ็ดมูล เราก็ยำแล้วใจเจ็ดมูล เกรงไอ้ไตกับเราก็หัวแค่ใจกระจบนั่นเออกูเกลียดนักหน้าใหญ่นี้ เกลียดใจบนนี้ใจอง
ว้ายโลกล้านมาจากการมันฟันแหละ พอมาสมบัติได้มาจากการมันยืนไม่แบก
อ่านนึก หันยากูกูตุบมันก้อนไตนี่อ๋อ กับยานี่มึงตุบเปอ ตุบใจยาเกลียดเกลียดเปลือกี่บนดีตายองกับว่าบนไม่หยุด อันเดือกี่บนดีตายเดี๋ยวกูเกลียดไอ้พวกเราจัดการกอดข้าวกอดข้าวเออกอดข้าวไว้นั่งกินข้าวร้อยสักที พอกูเริ่มจอนข้าวใส่ปากมาแล้วมาเออมาตึง ไก่เรากินก็คนแก่แกกรอกแกรกกรอกแกรกก็ไปกรอกแกรกไอ้ปนเลย มากรอกแกรกแต่กูกินข้าว มาตึง
ตักข้าวไอ้ยาตัวไอ้ตีเด่นวะ
มึงตักให้ไหมกูตักให้เรียบร้อยไปตึงตักให้พระนางกว่ากินได้ยาย กูตักให้พรมต้มหมูแกงต้มฮัลโหลเออปลาตอดนั่นเออ เรียบร้อยมันพอนั่งกินกินจักปักเอ้ย เฮ้ยเจ็ดกาก
ต้นน่ะเด่นนุ้ย
กว่าปลานานตุ้ยเปรตลงตา ลงไหนน้อยลงไหนตุ้ยแกน บาปตายโองเกลียดกู มึงตุ้ยลงเออตุ้ยลง ตุ้ยเปรตลงเดี๋ยวใจจะกล้ำแล้ว
น้อยอ่ะลูกถ้วยข้าวยา
ขวาเนี่ยเดือนไปตั้งให้เร็ว เดี๋ยวตุ้ยน้อยไอ้ตุ้ยเดิมใจแกตุ้ยยันพอกิน กินกินไปปบเจ้าปบกากดีจริง
ให้เลยใจเมือกเมือกอ่ะลูก
มึงว่าเปลือกว่ากูแกงต้มปลาจีนอย่าเออ เดี๋ยวเกรงบ้าอยู่ปะนั้นกับคุณแกก็ไม่เว้นเกลียดกับเราละกีบเลยไตอันนี้ หันยาเรามึงเลยยาเป็นเปลือกโอ้เวทนาจริงไงปอกไก่มาบ้านนี่ถ้ามากินข้าวแล้วเว้ยยายแกว่าเปลือก
ไม่จะได้กินตีใจแกมันปั้นแร่ลูกเออวะ
ทำใจเคยมาตุกตุกคนพุทธหันเออผู้ใหญ่แววมาตึงหนังกินข้าวแล้วเว้ยยาย
ถ้าลูกแว่เออมาจากใกล้มันอยู่ในแร่กับจ้ามือวะ
อันเออพอคนนู้นมาแล้วก็ปนนั้นให้เรา เดี๋ยวกูแก่แก่ลุดมันก่อนเปลือพอพี่น้องรอบแม่ตรงนั้น พี่น้องรอบแม่เออกูตักมาให้โกมตืบ แกงน้ำเกยมั่งหลอดจ่องมั่งรำเตเรียนมั่ง ปลาตอดมั่งยวกมั่งรำมั่ง อันเออ กูตื้อว่าอยากกูตึงจนก็กินข้าวกับหมู กับแกงหมูไม่กินกับหมูเปลือกินปลอมมันกับหมูนั่น อันนี้อ๋อ กูตักมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยเออกูตักมาให้กว่ากินข้าวได้กินว่าไม่ได้กินโยกูตำรุด นั่งนั่งเลือกเลือกแลเลือกเลือกแลกินก็ไปเพื่อล่ำกันยังหรือว่ากันยังหวยหมูกินได้อะ กินเข้าไป นั่งไม่รู้ตักตัดดำจอบมาอันนึงกูตีป้างหำ ป้างหำป้างหำกินเสร็จนอนทางหน้าที่ได้จักแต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 กบินขึ้นปลายเปล่าเป็นเคยปลายลูกเนียงให้ร้อยนอกเอียงรวยพี่แล้วคุณ บ้าเปอ เล่าเรื่องยาแล้วไปเอาเรื่องนกเอี้ยงกัน.